อ่าก็ขอกราบสวัสดีกันอีกรอบนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ Zoey Gamer กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาต่อจาก part ที่แล้วนะครับเป็น part ที่สามนะครั้งนี้นะจ๊ะวันนี้ก็จะมาทำฟาร์มฟาร์มข้าวนะจ๊ะโดยจากของที่มีแล้วก็คงจะสร้างไม่พอนะครับ เราจึงต้องออกอืมทำการ craft นิดนึงนะจ๊ะหรือเปล่าวะพอไหมวะอืมอ้าวเช้าแล้วเหรอผมคิดว่าจะนอนสักหน่อยอ๋อไม่ต้องนอนไม่ต้องนอนมานะฮะเดี๋ยวเราต้องเอาโอเคฮอลโฮใช่ป่าวะเธอเรียกอะเออเนาะน่าจะเป็นอะไรประมาณนั้นนะฮะเอาไปทำทางเดี๋ยวดิทำมีเปล่าเว้ยกูเปิดเปล่าวะอ๋อไม่ได้เปิดนะฮะเออเออเราไม่เปิดดีกว่าอ่าอ่าอ่าเราจะไม่เปิดฮะจะไม่ทำให้มันแหลกเลยหรือเปล่าวะเออเอ้ยว่าจะทำไม่ว่าจะทำฟาร์มข้าวด้วยกูว่ากูจะทำอืมไอ้ฟาร์มวัวว่ากูจะทำฟาร์มวัวนะที่จริงอ่ะเออเนาะเราว่าเราจะทำฟาร์มวัวจุ๊บชุบคึบนะฮะขุดกันไปเรื่อยๆฮะอ่าขุดเรียบร้อยแล้วเราก็เอ้ยตัดข้าวเรียบร้อยแล้วก็ไปหาวัวมาใส่ตะกร้าใส่ลงมาให้มันมาอยู่ตรงนี้ใช่ที่ไหนฟะอ่าตอนนี้ก็ได้หนึ่งร้อย sub แล้วครับแล้วท่านผู้ชมไหนมีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นในหนึ่งร้อย sub ของผมก็บอกกันมาได้นะฮะอ่าบอกมาได้นะฮะอ่าเรื่องคงถ้าบอกมาพวกมึงคงบอกแต่เรื่องเสียตังค์ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมที่กูทายไว้ไม่ผิดใช่ไหมพวกมึงเนี่ยเออของอะไรไปประมาณนั้นนะเราก็ได้เปิดประตูเราไว้แล้วเราก็เข้าไปข้างในกันเลยเข้ามาเจอน้องวัวจ๋าน้องวัวที่รักของพี่อืดอ้าวยังไม่ได้ออกอ่ะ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 แน่อดซะได้แล้วหนึ่งตัวแต่เราต้องไปหาอีกตัวหนึ่งเพื่อมาทำกันให้มัน featuring กันนะหรือปี้กันนั่นเองอะเย็ดเย็ดเย็ดว้าวกรุณาใช้หนุมานในการรับชมนะครับช่องนี้เป็นต้นเหตุของการที่ทำให้เกิดคนเย็ดหมาหมาเย็ดคนคนคนเด้าพื้นคืนนี้ผลนะชอบวงชอบว่าวเด้ามาจากช่องนี้หมดเลยฮะมันใช่ไหมหมาอ เออมันอยู่ไหนซะ มันอยู่ไหนนะเจ้าวัวที่รักของข้า เออ โอ้ยวัวจ๋าวัวจ๋า วัวอยู่ไหนจ๊ะ น้องสาวน้องสาวไปไหนมาจ๊ะไปเที่ยวกับพี่ไหมเดี๋ยวพี่ไปส่งนะ อืมนะฮะ โอ้ จ๊ะเอ๋มีไหม ไม่มี โอ้รู้สึกว่าสปอนไอ้ สปอนแกะเนี่ยรู้สึกว่าจะเยอะสปอนหรือสปอนวะสปอนบ๊อบมันใช่ไหมครับ ยาวยาวน้องสาวเราใส่ได้กูมึงเออที่บ้านผมก็ยังคงจัดปาร์ตี้ปีใหม่อยู่นะฮะ อืม กูหาวัวอีกตัวหนึ่งไม่ได้สักทีเนี่ย วัวไปไหนกันหมดเนาะ แถวใกล้นี้ไม่มีหรือ ก็จำได้ว่าแถวนี้มันต้องมีนี่ เออกูเดินวนหลายรอบแล้วนะ เอ้ยมันอยู่ไหน มันอยู่ไหน เดินเรื่อยๆฮะตรงไปตรงไป เอ๊ะตรงนี้เปล่าวะ เอ๊ะทางนี้เปล่าวะ ตรงนี้เปล่าไม่ใช่ มีแต่กงไม่ได้แกะทั้งนั้นเลยฮะ เอ๊ะมันไปไหนเนาะ อืมแถวนี้แถวนี้ไหนเนี่ย โอ้ โอ้ อะไรนี่ มันคืออะไรเดี๋ยว โอ้ โอ้ เหมือนช่องสี่เหลี่ยมขุดไว้เลยอ่ะ โอ้ อาจจะเป็นหมู่บ้านในตำนานที่ถูกเฮ้ยแล้วทำไมน้ำไม่ไหลลงมา หุย โอ้ โคตรเทพอ่ะ เราไปหาต่อเหอะ มันใช่เวลามาดูไหม อืมจึงจึง บ้านอยู่ทางนู้นปะวะ เออใช่ กันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิมีแค่ ทิ้งกัน ใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิบ่มีใจ ใส่ว่าสิมี แค่ เฮา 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 อ่า อ่า นี่จะเกิดอาการตะคริวนิดนึงนะฮะ อืม ตอนนี้ก็ได้ จ้างพี่คนหนึ่งครับ อืม ทำสก ไม่ทำสกิลหรอกแค่เขาได้สีให้ผมนะฮะ ไม่รู้เขาว่าจะได้สีเมื่อไหร่นะฮะ ผมก็คงรอคอยอยู่นี่ฮะ เดี๋ยวต่อไปว่าจะทำทำ intro แบบ intro ครับนะฮะ อ่า แต่ sub กูยังไม่เยอะกูว่าทำไมทำไมก็ไม่รู้นะฮะ อืม เอะอะเดะ รู้สึกว่าแถวนี้จะมีเหมืองอย่างเว้ย อ๋อจึง จึง ข้างในนี้มีไหม วัวจ้า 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 มีไหมจ้า วัวจ้า อยู่นี่ไหม อยู่นี่ไหมจ้า วัวจ้า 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 ไม่หาแม่งเลย โอ้กลับบ้าน กูค่อยหาที่หลังแล้วกันนะฮะ เออ เอาตัวเดียวไปก่อน เราไปทำฟาร์มข้าวดีกว่าไหม เอาไหมเอาไหม อืม ฟาร์มข้าวนี่เราจะทำแบบไหนดี ไม่ต้องวงไม่ต้องวางแผนไปแล้วฮะ เดี๋ยวระยะห่างจากบ้านเราประมาณนี้ นะ ดีไหม เอ่อ เดี๋ยวเราไปครับของไหมเรียบร้อยดีกว่าเนาะ ชึบ เออเอ้ยบ้านเอ้ยคงข้าวกูแตกไหมนะ เกือบแล้วเกือบไปแล้ว อืม จะเดิม จะเดิม เอ้ยฟาร์มข้าวนี่เราจะไม่ต้องทำดีมั้ยหรือ จะทำเลยนี่เนาะ ทำเลยกันดีกว่าเนาะ อืมทำเลยไม่ทำฟาร์มข้าว ชอบมีพวกเกพวกนี้นะ อืมอ่ะ เดี๋ยวสลับพอป่าวะ อีกสักหน่อย นี่แหละ โอเคฮะ เอ้ย อืม อืมอืม อืม อืม อ่า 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 อืม อ่า อ่า อืม นะฮะ อ่าไงดูดี หรือมันปิดน้ำไปวะ ไม่ได้ปิดหรอกเนาะ เราจะทำอีกช่องหนึ่งไว้ดีไหมเนี่ย เดี๋ยว ทำอีกช่องไหม เอิ่ม อีกช่องนี้ไหมเนาะ เดี๋ยวขอวัดดูก่อน ระดับประมาณนี้ เออ ประมาณกี่ช่องวะ เดี๋ยวขุดดินกันหน่อย ตรงนี้ดีกว่า ขุด ขุด แล้วก็ขุด ขุด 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 โอ้ ขุดไม่เป็นระเบียบเลย เดี๋ยว วางบล็อกคืน การแบบ การขุดแบบมีระเบียบเรียบร้อย นะจ๊ะ อ่า แล้วก็ไม่ต้องเลือกแบบอะไรยิ่งใหญ่อย่างใครเขาหรอก เราก็ไปเรื่อยๆของเรานะฮะ เราไม่ต้องรีบทำอะไรมากมาย โกโกโกอย่างเดียว เรื่อยๆครับ อืม อืม ขุดจะไป มีเรื่องขุดก็ขุดไป มีเรื่องขุดก็ขุดไป เราไม่มีแรงมาแล้วกูเลิกขุดนั่นแหละ โอเค กูหมดแรงแล้ว <laughs> อืม ไม่ใช่หมดแรงเพราะอะไรหรอก มันจะมืดแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันนะ ตะดึง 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 ถึงเช้ามาแล้วอาจจะได้วัวสักตัว แล้วเราก็มานอนกอดกัน จุจุนะจ๊ะ นอน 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 ยังไม่มืดอีกเหรอวะ หรืออะไรมันจะตกเหรอ มันมืดแล้ว อืม มืดแล้วนี่ อ่ะนอน เฮ้ย มันมืดช้าจังวะ อืม ท้องฟ้าเป็นสีบ่อยจัง อ่ะนอนได้แล้วครับ เจอกันตอนเช้านะจ๊ะเธอจ๋า อืม เราก็ตื่นเช้ามานะจ๊ะ ไม่มีใครมาปลุกเลย อืม เจ เจ ไม่มีตัวอะไรนะฮะ ไม่มีฮะ การเรียนรู้ของฉันและเธอคือการเรียนรู้ การเรียนรู้ของคนคือความเข้าใจ อือหือ เสียงน้องที่บ้านดังมากฮะ มันไม่รู้มันจะร้องดังถึงไหน นั่นไงฮะ แม่งเอ้ย จึ๊บ จึ๊บ โอ้ยเสียงดังโว้ย
ได้เพลงอ่ะ
เออเราคนเรียบร้อยแล้วฮะ เบอร์ครอบครัวฮะมันเสียงดังน่ารำคาญมากเลยนะ เวลาที่น่ารำคาญมากฮะ หนึ่ง กดไว้ช่องประมาณนี้พอนะ เอ้ยหรือมัน ไม่กึ่งกลางวะ มันกึ่งกลางเปล่าวะ
เพลงไม่กลัวไม่เอากลัว
อ่ะคนเรื่อยๆฮะไม่ต้องกลัวอะไร อืม ตึ๊ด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 อ่า ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 กูก็วางไม่กึ่งกลางสิ ขุดมา ขุดตรงนี้ วางตรงนี้ ตะดึงอ่าฮะ อันนี้ก็กึ่งกลางแล้วนะจ๊ะ โอ้ยชาเด้งโอ้โหด่ากูเลยฮะโอ้ขออภัยในรังนะ เอ้ยเดี๋ยวกูค่อยตอบนะจ๊ะแต่เองจ๋า อ่าแล้วเขาไปตอบนะจ๊ะ ขุดฮะขุดเอ้ยปลูกปลูกปลูก ก็นะเจ๊ะ เออรู้สึกว่าวันนี้กูจะเบื่อเบื่อมากฮะ อ่า ถึงเนี่ยฮะ ฟาร์มอีกช่องหนึ่งเราก็เสร็จเรียบร้อยโอ้โหแม่งโตไวใช่ไหมเลย โอ้ฝั่งนี้ก็ให้เราเก็บเกียร์ได้แล้วนะจ๊ะ เราก็เก็บเกียร์ไป หน้าที่ฮะเป็นหน้าที่ฮะ เอ้ย โอ้ยหิวก็ไปหาอะไรกินดิ โอ้ย โอ้ อะไรของมึงเนี่ย อืม วัวเราก็ยังไม่เจอนะจ๊ะ ขนาดขนาดนี้ เอ้ย โอ้ยมัวมัว มัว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  โอ้มันมันเป็นการร้องที่ไม่ช่วยหาอะไรเลย อืม โอ้ย แหลกก็แหลกวัวก็ไม่มีรู้สึกว่าช่วงนี้ตรงนี้มันจะเป็นสปาวเยอะนะฮะมันจะทำให้เราแหลกมากมากนะ หมูไม่ต้องมองกูไม่เอามึงหรอก โอ้โห ยอดฮะแบบนี้ใครมันทำไว้วะ เป็นทางตรงเลย โอ้ยข้างล่างนั่นก็ดูดี สุดยอดนะรู้สึกว่าแบบแบบนี้แม่งโคตรดูดีเอ้ยสีนี้แม่งโคตรดูดีอ่ะ เฮ้ยนั่นใช่เปล่าไม่ใช่ไหนมึงดูกูดูว่าตูดวัวตูดวัว อืมตัดแม่งเดียวฮะ เอ้ยเจอไหมเนาะ จะเจอไหมเนาะ ไม่เจอ อืม Sugar Glider Sugar Glider เกี่ยวเลยนะ โอ้เยอะด้วย เยอะของที่บ้านกูอีก เอ้ยอย่า เนี่ยเอากลับบ้านกัน โอ้ยไม่มีหาอะไรเลย โอ้ยเจาะเจาะ เดี๋ยวเราหาอิฐมาทำบ้านดีกว่า เอาไหม ไม่เอาอ่ะ ไม่สวยหรอก เจ้าจ้า เฮ้จ้า โอ้หวัดดีวัวบ้าหวัดดี เอิ่ม สงสัยเราต้องทำกล่องแยกก็แหละ อ่าโอ้ยเสียงมันดังอ่ะ มันดังมากเลยนะฮะ อืมขวดอีกสักบล็อกหนึ่งเฮ้ยทำอีกสักกล่องหนึ่ง อืม เอ่มวางตรงไหนดีล่ะ ตรงนี้ละกันนะฮะ อ่า เอาไว้พวกเก็บพวก ของปลูกพงปลูกพืชอะไรอย่างงี้ นะครับ อ่าเรียบร้อยแล้ว กี่ทีวะ อ๋อก็สำหรับ part นี้นะฮะก็ขอจบไปเท่านี้นะครับไม่มีให้อะไรให้รับชมกันมากฮะสำหรับช่องนี้ก็ อยากให้มีอะไรเพิ่มเติมมาก็บอกกันได้นะฮะเดี๋ยวผมจะจัดให้คุณแบบเต็ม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 ๆนะจ๊ะ อยากให้มีอะไรบอกกันเข้ามานะไม่ใช่บทนะฮะบอกให้บอกไม่ให้บ่น อ่าครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็ขอให้มีความสุขนะครับกับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ขอให้มีกันทุกทุกคนนะ สำหรับผู้ชายก็หาเมียได้เร็วๆครับสำหรับผู้หญิงก็ผัวตายไวๆครับไม่ใช่ ก็ขอให้มีฟงมีแฟนครับที่ดีนะฮะเจอคนที่ดีนะครับยกเว้นยิ่งถ้าเจอผมนี่ยิ่งดีเลยฮะแน่อ่ะ ลาแล้วครับ